รองเท้าถุงเท้ากับผู้ป่วยเบาหวานเป็นเรื่องที่ต้องรู้นะคะซึ่งผู้ป่วยเบาหวานนะคะอาจจะมีภาวะของเท้าผิดรูปทั้งยังมีความเสี่ยงนะคะที่จะเกิดแผลและหากเกิดแผลเนี่ยหายได้ยากด้วยค่ะการเลือกรองเท้าและถุงเท้านะคะจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากกับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานซึ่งการเลือกรองเท้านะคะควรเลือกรองเท้าที่มีลักษณะนิ่มยืดหยุ่น ระบายความชื้นได้ดี น้ำหนักเบา และทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ควรมีสายรัดบริเวณส้นเท้าเพื่อป้องกันรองเท้าเนี่ยนะคะเคลื่อนหลุดขณะเดินค่ะมีส่วนด้านหน้าคลุมบริเวณข้อเท้า เพื่อป้องกันนิ้วเท้า และรองเท้านะคะควรมีหน้ากว้างไม่บีบรัดบริเวณหน้าเท้าจนเกินไปค่ะวัสดุด้านในนะคะต้องเป็นผิวเรียบไม่มีรอยต่อ พื้นสัมผัสกับเท้าเนี่ยต้องรู้สึกว่านุ่มสบายค่ะเป็นส้นเตี้ย พื้นรองเท้าหนา แข็งแรง ควรหลีกเลี่ยงนะคะในรองเท้าแตะแบบคีบเพราะว่าอาจจะทำให้นิ้วเท้ากับตัวง่ามเนี่ยนะคะเกิดการเสียดสีจนเกิดเป็นแผลได้ค่ะการเลือกถุงเท้าที่ใส่ก็สำคัญนะคะ ควรเลือกถุงเท้าที่ไม่รัดบริเวณข้อเท้าจนเกินไป มีการระบายอากาศที่ดีไร้ตะเข็บ จะทำให้ไม่เกิดการเสียดสีค่ะดูรองเท้าที่มีเส้นใยหรือว่าพื้นเนี่ยนะคะนุ่มเป็นพิเศษเพื่อจะลดแรงกระแทกขณะที่เราเดินและลงน้ำหนักค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็คอมเมนต์ได้นะคะบ๊ายบาย